สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน คืนนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบแปด นะครับล่วงเวลา หก ทุ่มมา ทีมต้นสังกัดของ จู๊ด เบลล์นะครับ ก็คือกิมสบีทาวน์นะครับ ก็จะลงสนามในศึกคาราบาวคัพนะฟุตบอลถ้วย พบกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ที่สนามบลูเดลพาร์คนะครับ เวลา แปด พี เอ็ม ก็คือ สอง ทุ่มตามเวลาในอังกฤษนะครับ แต่ว่าบ้านเรา ก็คงคิกออฟกันในเวลาตีสองนะครับ ผมเองก็ไม่รู้จะได้ดูหรือเปล่าเพราะว่าดึกมากนะครับ ก็คงจะติดตามข่าวหรือว่าดูเทปการแข่งขันนะครับ ถ้าถ้าถ้าดูตีสองคงไม่แน่นอนนะครับ ก็ ผมเห็นนะครับภาพของจู๊ด เบลล์นะครับ ได้ขึ้นใน เพจของกิมสบี้ทาวน์ฟุตบอลคลับนะครับ โดย แคปชั่นว่า Bring on United นะครับ ก็ ก็มีโอกาสสูงนะที่ทางจู๊ด เบลล์จะได้ลงสนามในนัดนี้นะครับกับ กิสบี้ทาวน์นะครับ ต้นสังกัดใหม่ของเขานะครับ ในการแข่งขันกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมชั้นนำนะครับของพรีเมียร์ลีก ก็ถือว่าเป็นแมตช์สำคัญแมตช์หนึ่งนะ น่าจะเป็นแมตช์ที่มีโอกาสจะเปิดตัวนะครับ ครั้งแรกนะครับของ จู๊ด เบลล์กับสโมสรต้นสังกัดใหม่ของเขา ก็รอติดตามนะครับว่าจู๊ด เบลล์จะได้สร้างผลงานหรือไม่นะครับ จะทำประตูได้หรือไม่ จะได้ลงหรือว่าจะนั่งสำรอง เดี๋ยวเราก็รู้ครับ สำหรับข่าวข่าวทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับ มีการ แทบจะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เท่าที่ผมติดตามดูตามเพจต่างๆเนี่ย แฟนบอลไทย พูดถึงเรื่องนักเตะ ทีมชาติไทยชุด ลุยศึกชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพนะครับครั้ง ห้าสิบเอ็ด ที่จังหวัดกาญจนบุรีต่างก็พูด เกี่ยวกับเรื่องรายชื่อนักเตะที่อิชิประกาศออกมาเมื่อวานนี้นะครับ จริงๆแล้วมันเป็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ฟังที่เคารพ สิ่งที่แฟนบอลไทยทั่วประเทศ เคลือบแคลงใจนะก็คืออันนี้ผมเข้าใจนะครับเพราะว่า มีนักเตะได้หลายคนนะที่ สามารถเรียกตัวได้นะยกตัวอย่างแผงกองหลังที่ได้รับคำวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากว่าเป็นนักเตะ เป็นนักเตะใหม่นะครับเป็นนักเตะที่เคยมาเล่นแล้วแล้วก็ฝีเท้าก็ยังดูยังไม่มั่นคง สำหรับการยืนหลังโดยเฉพาะเซนเตอร์แบ็ก เอเลียสดอลเลาะนะครับแล้วก็โจนาธานเข็มดี รวมทั้งนะครับพรรษา ก็ไม่ติดมาในทีมชุดนี้ซึ่งเป็นตัวแกนหลัก นะครับ ไอ้เรื่องไอ้เรื่องว่าจะบาดเจ็บหรือฟอร์มไม่ดีหรือไม่ฟิตหรือไม่ได้ลงอะไรเนี่ยผม ผมคงไม่ต้องไปเจาะตามข่าวแบบนั้นนะครับ จะจะฟอร์มดีจะบาดเจ็บจะอะไรก็ช่าง นะครับผมคิดว่ามันมันมันมีช่องว่างบางอย่างนะที่แฟนบอลไทยติดตามมาว่า นักเตะบางคนไม่ได้ลงสนามหรือนักเตะบางคนไม่ค่อยสมบูรณ์เนี่ยก็ติดทีมได้ นะครับเพราะฉะนั้นมันมันเลยไม่ไม่ใช่สิ่งที่จะพูดถึงเหตุและผล เพราะว่าตัวเลือกที่ ที่ควรจะเลือกมันมันมีครับไม่ใช่ไม่มี แต่ดูเหมือนว่าอิชิจะพยายามเลือกเลือกตัวเข้ามาซึ่งยี่สิบสามตัวไม่ใช่ไม่ใช่นักเตะน้อยๆนะครับนักเตะเยอะด้วย เรียกตัวเข้ามาตำแหน่งตำแหน่งละสองคนนะตำแหน่งละสามคนอย่างนี้ฮะ อย่างน้อยอย่างน้อยมันก็ต้องมีที่ว่างสำหรับสำรองสำหรับนักเตะระดับเกรด เอ เพื่อจะเดินหน้า ไปสู่การรักษาแชมป์ แล้วก็เดินหน้าไปสู่ชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบคัดเลือกนะ ถึงแม้ว่านักเตะ นะครับหลายๆคนอย่างโกอุ้มอย่างพรรษาเองเนี่ยจะอายุมาก แต่ก็ยังพอช่วยทีมได้ในระยะเวลาคับขันนะ ผมเองพูดถึงเรื่องทีมโปรมาตลอดก็ไม่ใช่ว่าผมจะไป มีอคติอะไรกับนักเตะที่ มีอายุนะ ผมไม่จะพูดเรื่องทีมโปรอย่างบัตรอย่างเดียวนะ ผมก็ห่วงใยทีมชาติไทยเราเหมือนกันในในผลการแข่งขันซึ่ง เราไม่ได้มาพูดถึงเรื่องการแพ้การชนะหรืออยากจะเห็นทีมชาติไทยชนะอย่างเดียวไม่ใช่ครับ แต่โดยเนื้อหาสาระตอนนี้แล้วนะ ทัวร์นาเมนต์อย่างคิงคัพเนี่ยมันสำคัญมาก นะครับต่อ ฟุตบอลไทย และอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราต้องเจอทีมชั้นนำในเอเชียอย่างอิรัก ยิ่งจำเป็นจะต้องเรียกนักเตะ ที่สมบูรณ์นะครับ คำว่าสมบูรณ์ไม่ใช่ร่างกายนะคำว่าสมบูรณ์ผมหมายถึงสมบูรณ์ทางฝีเท้าอะนะครับที่มีฝีเท้าดีที่สุดเข้ามาติดทีมไม่เรียกมาจากนอกไม่เป็นไรครับ เจ้ากันธนวัฒน์เนี่ยก็ไม่ได้ถูกเรียก ตรงจุดนี้เป็นจุดที่หลายคนวิพากษ์วิจารณ์ว่า นักเตะที่เป็นคู่มือหรือว่าเป็นนักเตะที่ลงขาประจำให้กับอิชิ มีฝีเท้าดีกว่ากันธนวัฒน์หรือไม่ นะครับ เรื่องนี้มันมันไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรก เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่ามาตั้งแต่อิชิเตรียมทีมแต่ปีที่แล้ว ก่อนหน้านี้นะครับปี สองพันยี่สิบสี่ ยังเข้าใจได้นะว่ามันเป็นการ ทดสอบทีมทดสอบตัวผู้เล่น แต่ตอนนี้เมื่อระยะเวลามันมันเคลื่อนผ่านมาตั้ง ตั้งสิบเดือนแล้วนะครับ ตั้งแต่อิชิเตรียมทีมตั้งแต่เดือนพฤศจิกาตุลาปีที่แล้ว จนมาถึงเดือนนี้เข้าเดือนสิงหากันยาแล้วครับจะถึงกันยาแล้ว มันจะครบรอบปีแล้วครับ สิบเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ห้าเดือนให้หลังเนี่ยคือการเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์หลัก คือชิงแชมป์ทวีป ซึ่งมันมีผลต่อทีมชาติไทยองค์รวมของเราอย่างมหาศาล ต่อระดับ ranking ฟีฟ่านะ ต่อทุกสิ่งทุกอย่างของของทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราซึ่งเป็นหน้าเป็นตาของฟุตบอลไทย และนะครับเป็นทีมที่เป็นแกนหลักเสาหลัก ของฟุตบอลไทยของเรา จุดนี้แหละครับเป็นจุดที่แฟนบอลหลายคนจึงเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่า เอเซนเซกำลังทำอะไรแบบนี้ นักเตะหลายคนเรียกได้ทำไมไม่เรียก นะครับ เจ้าแบงค์ไม่สมบูรณ์ อย่างน้อยนะ นะครับแบงค์แบงค์ก็จะลงสนามบุรีรัมย์ซึ่งบุรีรัมย์ก็มาแถลงนะครับว่าแบงค์ไม่สมบูรณ์จริงนะครับ ก็ก็ถือว่าเข้าใจกันได้ เข้าใจกันได้ในจุดนี้ครับแต่มันก็จะมีหลายเรื่องหลายราวเกี่ยวกับนักเตะในทีมที่ วันนี้มีการพูดถึงอย่างมาก ซึ่งถ้าเกิดว่าเรารวมทีมที่ดีที่สุดในไทยของเราเนี่ยภายในเนี่ย ผมก็ยังคิดว่านั้นหนึ่งอายุอาจจะเกินหรือ รูปแบบการเล่นอาจจะยังไม่ดีพอที่จะต่อสู้กับฟุตบอลในยุคนี้ด้วยซ้ำไป อาจจะมีนักเตะชั้นนำอย่างพี่เจนะ อย่างโกอุ้ม อย่าง กันธนวัฒน์เบนเดวิด นะครับอย่างแบงค์ นะครับสุประโชคสารชาติ มีโจนาธานเข็มดีเอเลสโตลอ นะครับต่อต่อให้นักเตะเหล่านี้เข้ามาเต็มทีมรวมทั้งนิโก้ด้วยเนี่ย มันก็ยังไม่การันตีว่าเราจะสามารถผ่านไปฟุตบอลโลก สองพันสามสิบ ได้ ซึ่งมันมีทางออกก็คือการเปลี่ยนวิธีคิดเลยก็คือดึงนักเตะจากยุโรปของเราเข้ามา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีเลย นะครับ มันต้องทำแบบนั้นนะ แต่นี่นอกนอกจากว่าภายในของเรามัน เอ่อ นอกจากว่าจะไม่ได้เรียกนักเตะจากยุโรปเลยนะ แม้กระทั่งนักเตะภายในของเราเนี่ย ก็ยังมาได้ไม่ถึงครึ่งทีมอะ ที่เป็นนักเตะระดับท็อปภายใน นี่นี่มันจึงเป็นสิ่งที่น่าใจหายอย่างยิ่ง และบางคนก็เรียกได้อิชิก็ไม่เรียกด้วย หลายคนก็ก็พูดง่ายๆว่าเขาพร้อมที่จะเล่น นะครับ และก็นักเตะนะครับที่อิชิลองซ้ำแล้วซ้ำเล่าที่ไม่ประสบความสำเร็จ ก็ยังเรียกขึ้นมาติดทีมอีก นี่เองครับเป็นสิ่งที่ผมบอกว่า นี่มันทัวร์นาเมนต์ major นะ ช่วงนี้ และมันกำลังทำการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ที่สำคัญมากก็คือคิงคัพ นะครับคำว่าโค้ชต้องรับผิดชอบเมื่อผลงานไม่ดีมันมันไม่ดีพอครับ มันไม่ดีพอสำหรับ อนาคตของทีมชาติไทย ตรงจุดนี้เป็นจุดที่น่าเป็นห่วงอย่างมากทีมชุดนี้นะครับ จะพอได้เฉพาะแผงมิดฟิลด์ แดนแดนรุกไม่มั่นคงนะ นะครับ แล้วการเล่นริมเส้นนะเจ้าเช็คอยู่ฝั่งซ้ายเอกนิษฐ์ปัญญา ส่วน นะครับเจริญศักดิ์อยู่ฝั่งขวา ผมก็คิดว่ายังไม่ดีพอ ยังไม่ดีพอครับ ถ้าพูดถึงเรื่องปีกอะ วิงแบ็กการโยกนิโคลัสมิเกลสันไปอยู่ฝั่งซ้าย ผมคิดว่าสู้มาอยู่ฝั่งขวาไม่ได้ นะครับ และถ้าโยกมาอยู่ฝั่งขวา อภิสิทธิ์โสรดาจะยืนได้ไหมฝั่งซ้าย นะครับก็ยังเป็นประเด็นอีก อิชิก็เรียกก็เรียกมาหลายคนนะที่อิชิอยากจะเรียก ชุดนี้ผมจึงใช้คำว่าเป็นชุดของอิชิร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้สำหรับทีมชุดนี้นะครับ ผม มีความรู้สึกเดียวกันกับชุด ที่เราแข่งขัน กับเติร์กเมนิสถานที่เราแพ้มานะความรู้สึกเดียวกันเลย กับตัวผู้เล่นที่อิชิเรียกมา แม้กระทั่งชุดที่แข่งกับศรีลังกาเนี่ย ผมก็ยังไม่สบายใจเลยเพราะว่านักเตะเรากรอบมาจาก เอ เอฟ แล้วไม่มีการเสริมทัพเข้ามาเลยจากยุโรปจากอะไรไม่มีครับ และสิ่งที่มันน่าเสียใจอย่างยิ่งเรื่องของเอราวัณกาดิเย่นะผมจะบอกให้ ถ้าถ้าเราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเราจะเสียโอกาสในการจะดึงนักเตะอย่างเอราวัณ อย่างจูดเบล นะครับสกอตคอนเซเบิลพีวัตฟินบาว นะครับได้หลายคนนะ แอนเดียสคอกมาอเล็กซานเดอร์ทองละเอียด นะครับ รวมทั้งนะครับ ที่เพิ่งย้ายมานะครับก็คือฮิวโก้บุตรสิงห์คำเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับวงการฟุตบอลเราเนี่ย ดูเรื่องอายุ ถ้าไม่ถึงยี่สิบเนี่ยมันจะเป็นอะไรครับมันมันอะไรกันนักกันหนาครับจะเรียกไปติดเยาวชนนะ ดันขึ้นชุดใหญ่ไม่ได้เหรอครับ ทำไมพูดถึงเอราวัณคุณต้องพูดถึงเรื่องยูยี่สิบสาม นะครับ เอราวัณต้องชุดใหญ่ครับ ฮิวโก้บุตรสิงห์คำต้องชุดใหญ่ ผมถามหน่อยว่า squad ทีมอิชิตอนนี้เนี่ย ดีกว่าฮิวโก้บุตรสิงห์คำดีกว่าเอราวัณตรงไหนครับ แล้วคุณจะดึงมาลงลงมายูยี่สิบสามทำให้ยูยี่สิบสามพังอีกทำไม นะครับกำลังทำกำลังทำทีมเพื่อจะประสบความสำเร็จทำลายทีมครับ ถ้าคุณไปดึงนักเตะจากยุโรปมาอยู่ยูยี่สิบสามเนี่ยมันทำลายทีมยูยี่สิบสามทั้งทีมเลยเป็นทีมพัฒนาเนี่ย และมันทำลายนักเตะด้วย เลิกเสียทีครับการดึงนักเตะคลาสยุโรปมาอยู่ยูต่างๆเนี่ยเลิกเสียทีครับ ถ้าเขาฝีเท้าอยู่ในคลาสระดับยุโรปดึงขึ้นชุดใหญ่ทันทีครับ เพื่ออนาคตของช้างศึก นี่คือหลักการของโค้ชเทอร์นิตี้ที่ต้องทำครับ เรื่องแบบนี้นะครับ ผมรู้สึกแย่มากนะว่ามันจะมันจะไปอีกร้อยปีหรือเปล่าฟุตบอลไทยเนี่ย ถ้ายังมองไม่เห็นจุดนี้นะ หวังว่าเพื่อนๆที่ฟังผมพูดสั้นตรงนี้จะเข้าใจว่า นักเตะคลาสยุโรปจะต้องสงวนไว้รักษาเขาไว้ ไม่ต้องดึงมาฝึกครับคุณไม่มีปัญญาฝึกเขาหรอกให้เขาอยู่ลียงอะดีแล้ว ให้เขาอยู่ที่บุนเดสลีกานะครับให้เขาอยู่กับ สโมสรต่างๆที่อยู่พรีเมียร์ลีกก็ดีแล้วสโมสรเขาฝึกสอนดีกว่าเราเป็นสิบเท่าอ่ะ เขาเข้าแคมป์ที่นั่นดีแล้วไม่ต้องเอามาขลุกอยู่กับเยาวชนเรา ดึงเข้ามาใช้งานดึงขึ้นชุดใหญ่เลยครับ สิ่งนี้มันถึงจะตรงถึงจะถูก และพัฒนาการภายในเราจะดีขึ้นเอง สงวนที่นั่งของเด็ก ยู ยี่สิบ ยู ยี่สิบสาม ไว้ให้เด็กไทยล้วนๆครับในการที่จะฝึกภายใน ส่วนทีมชุดใหญ่นะครับต้องแยกออกมาจากการพัฒนาเยาวชนนี่นี่คุณไม่แยกกันออกอ่ะ เพราะคุณไม่รู้เรื่อง continuity เลยคุณเลยไม่แยกกันออกอ่ะ ไม่รู้นักเตะมาจากทีมระดับโปรนะจากยุโรปดันเอามาฝึกอยู่กับเด็กในรุ่นเยาวชน พวกคุณเพี้ยนกันหรือเปล่าเนี่ย เพี้ยนหรือไม่รู้ครับ หรือว่าโลกสวยเห็นว่าอายุสิบแปด สิบเก้าปีก็จะดึงมาติดยูยี่สิบ เรื่องแบบนี้แหละครับที่เป็นความผิดพลาดทำให้เราไม่ไปไหนมาไหนในฟุตบอลไทยเนี่ย ซินวาแม็กเซสอายุ สิบห้า สิบหก ปีต้องติดยูสิบเจ็ดนะซะก่อนแล้วค่อยไต่เต้ามายูยี่สิบ คุณโลกสวยเหลือเกินครับ ทะนงตัวเหลือเกินนะ เขาอยู่ไหนเขาอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำไมคุณไม่เอาเขาไปเตรียมไว้กับทีมชุดใหญ่เลย หรือจะรอให้เขาติดทีมชาติอังกฤษก่อน หรือจะเขาติดตัวจริงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อน ใครเขาจะให้คุณใครเขาจะมาเล่นกับคุณเหรอครับชุดใหญ่ ลองดูสิครับเกิดพาร์เคเกิดติดชุดใหญ่ของ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยคุณมีปัญญาเข้ามาเหรอชุดใหญ่อะ ถ้าคุณไม่เข้ามาแต่รุ่นเยาวชนนะ นะครับ คุณจะโลกสวยอะไรจะเอาเกรดมาตรฐานเด็กอะคาเดมี่บ้านเราเนี่ยเหรอไปเทียบกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคุณจะไปเทียบกับลีกเอิงเหรอ มันเทียบกันไม่ได้ครับ นี่คือสิ่งที่ผิดพลาดร้ายแรงเพราะว่าเราไม่แยก continuity คือ เราไม่แยกทีมชาติชุดใหญ่ ออกมาในข้อหนึ่งและเราไม่แยกทีมพัฒนาอยู่ในข้อสอง เราเอามามั่วกันไปหมด พอเราทำพีระมิดยอดเดียวนี่เราตาบอดมาห้าสิบปีแล้วครับ ถ้าเราแยกพีระมิดออกฝั่งมืออาชีพฝั่งสมัครเล่นถ้าเรารู้เรื่องนะ ถ้าเรารู้จัก continuity ในการแยกทีมชาติออกมาเป็นทีมชาติญี่ปุ่นนะ ที่เขาดึงนักเตะจากยุโรปมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาเข้าทีมเขาเลย เราจะไม่ล้มเหลวขนาดนี้ เรื่องง่ายแต่ไม่ทำแต่ไปทำให้มันยาก การดึงนักเตะนะสมมติว่าคุณไปดึงเฟลิกซ์พาร์เคมาแต่คุณดันทะลึ่งเอามาติดยูยี่สิบสาม คุณดึงเอราวันมาแต่คุณทะลึ่งเอามาติดยูยี่สิบสาม คุณรู้ไหมครับคุณทำลายนักเตะเขา แล้วคุณทำลายทีมยูยี่สิบสามด้วย มันซ้ำมันซ้อนนะคลิปนี้นี่ผมขอพูดตรงๆเถอะครับ ทำลายทั้งทีมยูของตัวเองในการพัฒนายูของตัวเองทำลายทั้งนักเตะที่มาจากยุโรป เอาไปเอามายูก็ล้มเหลวนักเตะในยุโรปเขาก็ไม่อยากมาเล่นนี่แหละ พอขึ้นชุดใหญ่เขาใครๆเขาจะมาเล่นช้างศึกชุดใหญ่ให้คุณเหรอครับ เพราะคุณไม่รู้จักเคารพระดับฟุตบอลของโลก คุณหยิ่งทะนงว่าประเทศไทยเราเนี่ยมันเป็น แชมป์โลก คิดว่าจะไปสู้เขาเนี่ยเนี่ยจะมาทำอัตลักษณ์ในการไปสู้กับชาวโลก เข้าป่าแล้วยังเข้าป่าอีกอ่ะไม่กลับออกมาจากป่าสักทีครับ ยู ยี่สิบสามชุดของโค้ชวังเนี่ยอย่าไปถามหาเอราวัณกาดิเย่เลยครับ ผมยกมือสาธุท่วมหัวเลยตอนเนี้ยสาธุสาธุสามครั้งเลยวะ เลิกดึงเอราวัณมาติดทีมยูเถอะ เลิกดึงเข้ามาติดทีมเยาวชนเถอะ ผมถามว่าชุดใหญ่ชุดใหญ่ของอิชิตอนนี้เนี่ย มีเก่งกว่าเอราวัณกี่คนครับ อะไรกันนักกันหนาครับ คุณจะดูอายุไปถึงไหนดูดูอายุเด็กอ่ะ ดูอายุเด็กแต่ไม่ดูโปรไฟล์เด็กอ่ะ น้องคงย่ำอยู่กับที่แบบนี้ครับเพราะว่าเราไม่รู้เรื่องอะไรเลย ก็ต้องขอออกตัวนะครับมีเพื่อนบอกว่าผมน่าจะเป็นโค้ชไม่ไม่ไม่ครับผมไม่ใช่โค้ชนะ ผมไม่ใช่โค้ชแต่ผมมองในมุม ในมุมโครงสร้าง นะครับว่าเราผิดพลาดกันอย่างอย่างร้ายแรงมาก นะครับเราไม่มีเซนส์ในการบริหารเลยอ่ะ แต่เราก็บริหารกัน เรา เราอาจจะมีเซนส์ทางด้านประชาสัมพันธ์ทางด้านการทำการตลาด เราอาจจะมีเซนส์ทางด้านการเป็นโค้ช แต่เซนส์ในการบริหารนะครับแย่มาก วิสัยทัศน์หรือ vision นี่แย่มากครับ และไม่คิดรอบด้านไม่คิดรอบคอบเลย มันทำให้แฟนบอลไทยหลายคนเนี่ย เขารู้สึกแย่มากกับการทำทีมชาติไทยไม่ว่าจะชุดใหญ่ชุดเล็กตอนนี้ เราถึงล้มเหลวมาถึงวันนี้ครับ เพราะว่าฟุตบอลมันเปลี่ยนไปแล้วมันไม่เหมือนตอนยุค เก้าสิบ นะที่จะมาจับพลัดจับผลูเอาเด็กมาผสมปนเปเข้ามานอนแคมป์ ว่าเด็กเราเตะเก่งกว่าเวียดนามเตะเก่งกว่าอินโดอันนั้นมันผ่านไปแล้วครับมันหมดยุคไปแล้วครับ วันนี้เนี่ย ถ้าเรายังไม่ยอมปรับตัวนะครับ ถ้าเรายังไม่ยอมปรับตัวเราจะใจหายมากๆเลย เหมือนกับประเทศเพื่อนบ้านเราอย่างกัมพูชาตอนนี้กดคอเราอยู่เนี่ยทั้งๆที่เรามีกิฟเพนมี เอฟ สิบหก เรามีกิฟเพนเรามี เอฟ สิบหก เรามี นะครับกองทัพเราเป็นอันดับที่ยี่สิบกว่าของโลก เราโดนประเทศเล็กกดอยู่เนี่ย เพราะอะไรครับ ก็เพราะคิดเรื่องไม่เป็นเรื่องนะครับ เราไม่มีวิสัยทัศน์ vision ในการบริหาร เราเล่นแต่การเมือง ถ้าวงการฟุตบอลของเราเนี่ย เราก็ไม่ไม่มี vision ในการบริหาร เราเข้าใจแต่เรื่องค้าขายเข้าใจแต่เรื่องการตลาดเข้าใจแต่เรื่องการประชาสัมพันธ์ เราเข้าใจแต่เรื่องระบบโค้ช เราไม่รู้เรื่องอะไรเลยเกี่ยวกับว่าจะทำยังไงทีมชาติหรือระบบโครงสร้างภายในเราเนี่ยเดินหน้าไปสู่ระดับเอเชียระดับโลกได้ เราไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมผมไม่ใช่โค้ช ผมมองในมุมบริหาร ผมมองในมุมปรัชญาครับ ผมมองในมุมหลักการที่ทำให้ทีมไทยเราเนี่ยสามารถไปสู่ระดับเอเชียระดับโลกได้ครับ
ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเบลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทานเข้มดีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเบลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทานเข้มดีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย ช้างศึกเกรียงไกรไกรสายเลือดใหม่แห่งช้างศึกเกรียงไกร